มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เงินพิเศษ สามพันห้าร้อย โอนเข้าบัญชี ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสาม ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับบรรดาอสมทุกท่าน แพทย์หญิง พรรณประภา ยงค์ตระกูล โฆษกกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยว่า กระทรวงสาธารณสุขได้หารือกับกรมบัญชีกลางกรณีค่าตอบแทนอสมแล้ว โดยจะเบิกจ่ายอสมจำนวน เจ็ด เดือนตั้งแต่มีนาคม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาท และจะส่งเข้าบัญชีของอสมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ หากว่าสถานการณ์เกิดขึ้นอีกรัฐบาลก็จะดูแลต่อเนื่องค่ะ ทางนี้เป็นไปตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เนื่องจากรัฐบาลเห็นความสำคัญของอสมในการดำเนินการ ที่เป็นด่านหน้า ออกเคาะประตู เฝ้าหน้าบ้าน เฝ้าระวังดูแลสอดส่องป้องกันในชุมชน จึงอนุมัติค่าตอบแทนดังกล่าวในที่ประชุมผู้บริหารระดับสูง กระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มอบของที่ระลึกนะคะ ให้แก่นายแพทย์สุขุม กาญจนพิมาย ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และผู้บริหารที่เกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม ค่ะ ขณะเดียวกันได้มอบนโยบายเรื่องการบรรจุข้าราชการใหม่จำนวน สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ อัตรา จะต้องบรรจุเสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนนี้ด้วยความเป็นธรรมโปร่งใส ตรวจสอบได้จากที่มีข่าวอ้างว่าช่วยบรรจุเป็นข้าราชการ รุ่นโควิดได้นั้นขอย้ำว่าไม่เป็นความจริงนะคะ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด หากพบให้ดำเนินการให้ถึงที่สุดไม่มีการละเว้นโทษค่ะ ค่าตอบแทนอสม สามพันห้าร้อย บาท โอนเข้าบัญชี ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ พรุ่งนี้ไปกดกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ